สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตรงประเด็นข่าวเที่ยงค่ะ ยังอยู่กับดิฉันธนิกาและคุณอัชวินค่ะ
คุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับพร้อมคณะก็ได้เดินทางเยือนประเทศเมียนมาครับถือว่าเป็นประเทศแรกนะครับหลังจากที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งทางฝั่งของรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลของเมียนมาเนี่ยได้มีการเข้ามาพูดคุยกันนะครับมีการปรึกษาหารือถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันในหลายโครงการนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการค้าชายแดนครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญของทั้งสองประเทศนะครับซึ่งเขาก็เตรียมที่จะมีการยกระดับนะครับรวมทั้งซ่อมแซมจุดผ่านแดนต่างๆนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการซื้อการขายการดำเนินธุรกิจต่างๆระหว่างทั้งสองประเทศนะครับโดยเฉพาะที่ด่านสิงขอนครับซึ่งตรงนี้น่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนในอนาคตด้วยครับทั้งนี้เองนะครับข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศครับรายงานนะครับว่าสถานการณ์การค้าชายแดนระหว่างไทยและก็เมียนมา7
ค่ะ ค่ะ
เดือนแรกที่ผ่านมานะครับก็มีมูลค่าการค้าขายรวมกันนะครับ 114,700 กับ42 ล้านบาทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับสินค้าส่งออกสำคัญเองก็ยังเป็นน้ำมันดีเซลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับน้ำมันเบนซินรวมทั้งผ้าผืนและก็ด้ายส่วนทางด้านประธานหอการค้าจังหวัด Ranong ครับคุณนฤมลขอรภูมินะครับก็ออกมาระบุนะครับว่าการที่เมียนมาเนี่ยมีการเปิดประเทศมากขึ้นรวมทั้ง AAC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับปลายปี 2558 ตรงนี้เองครับส่งผลให้การค้าชายแดนระหว่างไทยและก็เมียนมาขยายตัวสูงขึ้นมากในปีนี้และก็มีการคาดการณ์นะครับว่าแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 5-10 ปีข้างหน้านะครับดังนั้นเองผู้ประกอบการไทยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมรับตลาดเมียนมาที่จะมีการขยายตัวขึ้นในอนาคตครับ
จากเรื่องนี้ค่ะไปเรื่องของการคมนาคมขนส่งกันบ้างค่ะ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ การท่าเรือแห่งประเทศไทยเองก็ได้เปิดเส้นทางเดินเรือระบบตู้สินค้าที่ท่าเรือ Ranong ไปค่ะ คาดหวังนะคะว่าน่าจะช่วยเพิ่มความสะดวกการส่งออกสินค้าไปยังเมียนมามากขึ้น ซึ่งเส้นทางหลักนี่แหละค่ะก็คือการขนส่งไปยังเมียนมานั่นเองก็จะเป็นเส้นทางหลักของท่าเรือ Ranong ด้วยสินค้าที่มีการขนส่งค่ะอย่างเช่น สินค้าประเภทอุปโภคบริโภค ผักผลไม้ วัสดุก่อสร้าง ซึ่งก็เป็นสินค้าที่ตลาดเมียนมาเองก็ต้องการค่ะ โดยเฉพาะวัสดุก่อสร้างเองที่มีความต้องการมากขึ้น หลังจากเมียนมาเองก็มีการเปิดประเทศนะคะ เรื่องนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็ไปพูดคุยเจรจากับสายการเดินเรือต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ว่าจะให้มาใช้บริการท่าเรือ Ranong อยากจะผลักดันเสริมศักยภาพให้ดีมากขึ้นนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะการกระจายสินค้าทางฝั่งอันดามันนั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือ Ranong ครับซึ่งท่าเรือแห่งนี้ถูกพัฒนาให้เป็นท่าเรือที่มีการขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในฝั่งน้ำมันของไทยครับเพื่อเชื่อมโยงการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับเมียนมารวมทั้งกลุ่มประเทศเอเชียแอฟริกาและยุโรปครับ ในโอกาสที่ประเทศไทยและชาติสมาชิกทั้ง 10 ชาติจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ประกอบกับสหภาพเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านของไทยได้เปิดประเทศและเศรษฐกิจโดยรวมภายในประเทศกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วจึงเป็นโอกาสทางธุรกิจที่สำคัญของไทยทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและการเปิดประเทศของเมียนมาการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้พัฒนาท่าเรือ Ranong ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกระบุรีอำเภอเมืองจังหวัด Ranong ให้เป็นท่าเรือน้ำลึกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดทางทะเลฝั่งอันดามันของไทย
ประเทศไทยกับพม่าเนี่ยชายแดนเราติดกันนะคุณมองไปก็เห็นว่าชายแดนติดกันแค่นี้นะฮะ แต่ว่าเวลาจะไปมาหากันนะฮะทำไมเราจึงจะต้องไปอ้อมประเทศที่2ประเทศที่3ไปข้ามช่องแคบมาลากาให้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเสียค่าผ่านช่องแคบทำไมเราแค่เดินเรือข้ามทะเลไปแค่นี้เองเราก็ถึงแล้วนะครับนั้นโอกาสนี้จึงเป็นโอกาสดีที่สุดเลยนะครับที่เราจะได้ ร่วมมือกันนะครับในการที่จะเปิดเส้นทาง เดินเรือไปพม่านะครับปัจจุบันนี้นะฮะปัจจุบันมูลค่าการค้าของไทยที่ไปพม่าเนี่ยนะฮะค่อนข้างสูงนะครับพม่าเพิ่งเปิดประเทศสินค้าต่างๆจากพม่านั้นเป็นสินค้าที่มาจากประเทศไทยทั้งสิ้นคนพม่านั้นมีรสนิยมที่ชื่นชมสินค้าไทยอยู่แล้วนะครับนะฮะผมคิดว่า เพื่อเราเปิดเส้นทางเดินเรือโดยตรงและประหยัดระยะเวลาเช่นนี้นะฮะและขนส่งโดยระบบตู้สินค้าแล้วเนี่ยจะทำให้การค้าต่างๆเนี่ย ในที่จะนำส่งไปพม่าเนี่ยนะฮะมีความเจริญมากขึ้นครับ
สำหรับท่าเรือ Ranong นอกจากจะเชื่อมโยงการพัฒนาในด้านต่างๆแล้วยังช่วยร่นระยะเวลาและลดต้นทุนในการขนส่งสินค้าไปยังสหภาพเมียนมาและประเทศในแถบฝั่งอันดามันหรือมหาสมุทรอินเดียเมื่อเทียบกับเส้นทางในปัจจุบันที่ต้องผ่านท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือแหลมฉบังก่อนจะอ้อมผ่านสิงคโปร์ขณะเดียวกันท่าเรือ Ranong ยังช่วยให้การขนส่งสินค้าในภูมิภาคนี้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นจากที่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านวัสดุก่อสร้างแต่เมื่อมีการพัฒนาท่าเรือ Ranong ทำให้สินค้าประเภทอาหารทะเลมีการส่งออกมากขึ้นโดยมีการคาดการณ์ว่าเส้นทางการเดินเรือระบบตู้สินค้าณท่าเรือ Ranong จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัด Ranong เพิ่มขึ้นจาก 26,000 ล้านบาทเป็น 30,000 ล้านบาท
สายเรือที่ออกไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ทำให้ Ranong อย่างเดียวที่มีคุณค่านะคะ มันจะมีประโยชน์กับประเทศไทยอีกมาก นั่นก็คือเรากำลัง ที่ประกาศตัวที่จะแข่งกับ การสายเรือของสิงคโปร์ถ้าเราจะส่งของจากแหลมฉบังไปที่ เมียนมาคือตัวย่างกุ้งนะคะ ถ้าอ้อมที่สิงคโปร์เนี่ยต้องใช้เวลาถึง 15 วัน แต่ว่าถ้าเกิดมาที่ port Ranong เราจะใช้เวลาถึง 4 วันแค่นั้นเอง นั่นก็คือเห็นถึงความชัดเจนว่าประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัด cost ค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันคิดว่าจะกระตุ้นทางด้านค้าชายแดนของจังหวัด Ranong นั่นก็คือกระตุ้นไม่ต่ำกว่า 20% ก็รวมถึงวิสัยทัศน์ของการท่าเรือเองก็จะทำเป็นเรือปลั๊กนั่นก็คือสินค้าอาหารทะเลที่เราเห็นอยู่ตามตะเข็บตามแพต่างๆของจังหวัด Ranong นั่นก็คือทุกวันนี้ที่มาเนี่ยก็มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านอยู่แล้วแต่ว่าก็เป็นสินค้าอาหารทะเลที่จะต้องรอแช่แข็งรอใส่น้ำแข็งมาซึ่งความสดก็จะน้อยลงตามวันที่ขนมานะคะต่อไปเราก็จะเป็นเรือตู้ที่เป็นตู้เย็นก็คือขนมาจากทางเมียนมาแล้วก็ฟรีซมาเลยเพราะฉะนั้นสินค้าอาหารทะเลก็จะมีคุณภาพมากขึ้นก็จะสามารถส่งออกไปญี่ปุ่นแล้วก็ส่งไปยุโรปได้มูลค่าแล้วก็มี value added มากขึ้นค่ะ
ขณะที่นายเมธัส รังสียานันท์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด Ranong ในฐานะผู้ประกอบการอาหารแช่แข็งส่งออกบอกว่าการพัฒนาท่าเรือ Ranong จะส่งผลดีต่อการส่งออกเอื้อประโยชน์ต่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะอาหารแช่แข็งเนื่องจากการลดระยะเวลาในการส่งออกช่วยลดต้นทุนในการขนส่งขณะเดียวกันผู้บริโภคก็ได้อาหารที่สดกว่าเดิมซึ่งทั้งหมดนี้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและเชื่อว่าในอนาคตการส่งออกจะมีการขยายตัวมากขึ้น
Volume ของเราโตขึ้นทุกปี แล้วก็ทางฝั่งอันดามันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางพม่าเองทางบังกลาเทศอินเดียหรือศรีลังกาเองเป็นแหล่งวัตถุดิบทั้งหมด เป็นแหล่งวัตถุดิบมหาศาล ครับผมมองว่าไม่ใช่แต่เราจะส่งสินค้าออกไป ทรัพยากรสินค้าที่ว่าเป็นสินค้าวัตถุดิบเนี่ย มากมากมหาศาลที่เราสามารถเอาเข้ามาแล้วก็มาผลิตแล้วก็พัฒนาแล้วก็ส่งไปประเทศที่3ได้ผมมองว่าอันนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งเลยฮะ ผมมั่นใจว่าในการเปิดตรงนี้มันเป็นโอกาสของภาคเอกชนกับภาคอุตสาหกรรมที่จะมองเห็นว่า เราจะมีทรัพยากรแหล่งใหม่หรือแหล่งเดิมที่มีราคาถูกลงเพราะโลจิสติกได้ shortcut ลงมาแล้ว
คุณผู้ชมครับท่าเรือ Ranong นอกจากจะเชื่อมโยงการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศต่างๆแล้วยังร่นระยะเวลาในการเดินเรือเพื่อขนส่งสินค้าไปยังกลุ่มประเทศในฝั่งอันดามันและมหาสมุทรอินเดียซึ่งนี่ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญทางด้านธุรกิจของประเทศไทยครับธนชัยแสงจันทร์ Now26 รายงาน
นะก็เชื่อว่านะครับในอนาคตนี่ท่าเรือ Ranong นั้นจะเป็นท่าเรือสำคัญนะครับในการขนส่งสินค้านะครับระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมาด้วยนะฮะ
ค่ะ คือช่วยย่นระยะเวลาได้เยอะเลย
ใช่ครับ
คือสมมุติว่าปกติผู้ประกอบการเอง ถ้าปัจจุบันจะขนส่งสินค้าก็ต้องผ่านแหลมฉบังผ่านสิงคโปร์ใช้ระยะเวลา
ครับ
15-20 นี่ก็จะย่นระยะเวลาเหลือได้แค่ 4-7 นี่ก็โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับรวมทั้งเป็นการเชื่อมโยงครับระหว่างทั้งสองมหาสมุทรคือมหาสมุทรอินเดียในฝั่งของพม่ากับมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยก็เป็นการ
อ่ะ ค่ะ
ย่นระยะเวลานั่นเอง
ใช่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะคะที่ช่วยเปิดประตูการค้าเปิดประตูเศรษฐกิจไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนครับช่วงหน้าติดตามข่าวต่างประเทศครับ
ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะดิฉันและคุณอาชวินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ